โอ้ย Das ist schön. ปลากะมื้อนี้กินปลาโอ้ปลาเป็นตาแซ่บแท้มื้อนี้เฮาเฮ็ดปลากินจ้ะ นี่คืออาหารเฮาน้องเลออนนอน มื้อนี้มีแขกรับเชิญมาจ้ะ ลูกชายคนโตมากินข้าวกับแม่ <laughs>
Mhm.
นี่จ้ะ นี่คืออาหารเฮานะจ๊ะ นี่คืออุ้ยแซ่บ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 ค่ะ โดนๆเฮาจั่งค่อยสิได้เฮ็ดกินค่ะ กินเลย Los essen Guten Appetit.
Guten Appetit!
บ่ได้เห็นกันโดน ลูกชายก็ได้ ขนาดอยู่บ้านนำกันก็บ่เห็นกันจักเทื่อแต่ว่ายากอีหยังบ่เล่นไส
โทษที
<laughs> ทั่วทีปคนหนุ่ม <laughs> เขาย้านเขาบ่อิ่มข้าวเหนียว <laughs> แม่เป็นข้าวเหนียวนำว่าซั่น <laughs> ย้านแต่เจ้าของบ่อิ่ม <laughs> นี่ล่ะค่ะ แม่เนาะค่ะเนาะ <laughs> มาจ้ะมากินข้าวนำกันเด้อตาแซ่บคักค่ะมื้อนี้บ่ได้กินกับน้องเลออนค่ะน้องเลออนนอน <laughs> เลออน schlafen แกโอ้ยเอาบักหลาแม่มาใกล้ๆแน่น้องกองปนกูดจูดจุ๊บจุ๊บแต่ว่ามากับนั่นส่ำนี้แม่ก็ดีใจแล้วล่ะลูกมากินข้าวนำแม่ก็ได้กินข้าวนำแม่นี่มาซิมค่ะมาซิมมาซิมแฟนฉันเป็นพ่อครัวค่ะ
Ja, ist was ganz Besonderes.
Ja, lecker.
Lecker.
อืมอร่อยแซ่บแซ่บแซ่บอืม Ja, Schatz. Lecker. จับบ่บิวอืม
Schön.
เอาแสงทั้งหน่อยนะจังหน่อยหน้าต่างหน้าต่างบังมันไว้ แสงมันมีแสงไหมค่ะ เดี๋ยวกันกินข้าวกันเด้อค่ะเด้อ เขาก็สิกินข้าวกับครอบครัวนี่แหละค่ะให้ได้เวลากับครอบครัวเนาะค่ะเนาะโดนๆจั่งค่อยได้มากินข้าวนำลูกค่ะบ๊ายบายค่ะ ติดตามรับชมได้เด้อค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย วิวบ๊ายบายครับ <laughs> ก้างค่ะก้างปลา <laughs> ก้างปลาปลาตัวนี้10 กิโลค่ะ10 กิโลเพิ่นขายให้แบ่งขายให้ใส่ตู้เย็นช่องแช่แข็งไว้แต่เฮ็ดกินนั่นโดนๆจั่งค่อยเฮ็ดกินกับลูกครอบครัวมันค่อยสิกินเบิด <laughs> มันหลาย วิวเป็นจั่งใด
ไม่อยู่
ไปอยู่คนเดียว
ดีดี
<laughs> ดีดี
อืม กลับบ้านมาได้ก็ได้กลับตอนไหนก็ได้
อืม ดีคัก เฮ็ดงานอยากเฮ็ดงานเป็นไหนว่าอยากเฮ็ดงานนี่อยากเฮ็ดอยู่บ่
อยากแม่บ้านได้สมัครให้ผมด้วยนะ ว่าผมจะจบแล้ว
งานหยังก็เอาติลูก
เอาเงินเนี่ยเอางาน
เอาเบิด งานหยังก็เอาอยากได้เงินแม่นบ่ <laughs> สิเอาไปหยังเงิน
เอาไปยังก็ได้ เอาไปเที่ยว
เอาไปเที่ยว
อืม
ซื้อของส่วนตัว
อืม
ก้างค่อยๆกินมีก้าง นี่แหละค่ะโดนๆจะค่อยได้มากินข้าวนำกันกับแม่กับหยัง
อืม
เพราะซั้นก็บ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเลิกเรียนมากะอยู่ในห้องปึ๊บคราวเดียวก็ออกไปเล่นออกไปเล่นก็ซั่วสิกลับมาเด็กน้อยวัยรุ่นกลับมากินข้าวกินหยัง เขาก็อยู่ห้องเขาแม่ก็บ่อยากไปกังวลบ่อยากไปรบกวนบ่อยากไปหยังซี้นะบางเที่ยแม่ก็ไปจอบมึง <laughs> แค่นี้ล่ะ
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
กินหวานต่อค่ะหวานที่เหลือ
Dankeschön und Mittagessen hat gut geschmeckt.
Bitte schön.
Ich auch.
Viel Spaß noch. กินหวานต่อค่ะนี่ค่ะ <laughs> กินปลาไปเมื่อกี้นี่กับลูกซ้ายแล้วกินหวานต่อถามเขาเขาว่าเขาบ่กิน เขาไปเอาแนวยกกล้าม มายก ลูกซ้ายก็ได้ แฟนค่ะเรา ไปแอบหวานจั่งซี้เราก็ซื้อมาให้แต่ละขวด ไม่หอม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย รู้สึกเหี่ย เขากินอิ่มแล้วเขาก็บอกว่า Dankeschön für Einladung für Essen เราบอกว่าขอบคุณ ขอบคุณหลายๆครับ ที่ ให้มากินข้าวนำ ก็ขอบคุณเป็น เนี่ยค่ะ อัน คันนั้น คันถามบ้าน วิดีโอตอนนั้นเนาะค่ะคันบอกว่ามาม่าอยู่ในตู้เย็นนั่นกินไปลูก แฟนคันบอกว่า บ่ต้องถามเขา <laughs> บ่ต้องถามเขาเรื่องเขาเฮ็ดแนวกินเฮ็ดอิหยังกินอิหยังบ่ต้องถามเขา เขาสิรู้ของเขาเองแล้วว่า จั่งข้าวจั่งหยังคือกันว่าอย่าหุงหลายจั่งซั้นจั่งซี้หุงน้อยๆเพราะเจ้าของกินจั่งซี้แฟนคันก็บอกว่า เดี๋ยวเขาก็รู้ บ่ต้องบอกเขาเขาเรียนรู้เองว่าซั้นค่ะแฟนคันบอก ถามเขาแค่ว่าเขาเป็นจั่งใด <laughs> เขาเป็นจั่งใด ซี้นะคะ อยู่คนเดียวเป็นจั่งใด ถามเขา แล้วน้องวิว ก็มาปรึกษาแม่เรื่องอยากไป เขายิมนาสติก เขาอยากไปเล่นยิมอยากไปนั่น พ่อกับแม่ก็ไปเมืองไห้ค่ะโทรศัพท์ไปเมืองไห้ไปเมืองล้านไปเมืองหยังไห้ แฟนค่ะเลาก็ดีดีค่ะเลาก็ เวลาลูกอยากเฮ็ดอิหยังซี้เลาก็ไปเมืองไปหยังให้เลาก็มีเวลาซี้เลาก็เอาใจใส่อยู่ค่ะบ่แม่นว่าบ่เอาใจใส่นะคะเลาก็เอาใจใส่ดีอยู่ ก็พากันไปเมืองไปหยังให้ เพิ่นก็มีคาเถอะให้ ให้ไปสมัครให้ไปหยังแล้วก็ได้ เอิ้นมากินข้าวนี่ล่ะค่ะเพื่อสิได้เว้าเรื่องนี้นำพร้อมค่ะ แล้วก็โดนๆก็จั่งค่อยได้มากินข้าวกับแม่ อาทิตย์สองอาทิตย์จั่งค่อยได้มากินข้าวกับแม่ อาทิตย์หนึ่ง บัดนี้ก็เลยถามมัน ว่าถ้าอยากเล่นแท้บ่เล่นยิมเล่นหยังน่ะค่ะ ก็ว่าอยากเล่น อยากเล่นก็พ่อก็ไปถามมึงไปถามไปหยังให้ แต่ว่าในวัยอายุน้องวิว15ปีย่าง16ปีมันก็มีเขาก็เอิ้นว่าเครื่องออกกำลังกายมันก็มีจำกัดเนาะค่ะเนาะมันก็บ่แม่นว่าเราสิสามารถเล่นได้ทุกอันแม่นบ่ค่ะคันก็บ่เคยเข้ายิมนะคะ อายุส่ำน้องวิวสิบางร้านเขาก็บ่รับแหมค่ะเพราะว่าอายุยังน้อยอยู่จั่งซี้ค่ะบางร้านเขาก็รับที่พ่อไปถามให้นี่ก็คือเพิ่นก็รับอายุส่ำนี้อยู่ค่ะแต่ว่า ให้ซื้อบัตรเป็นต่อครั้ง บ่ได้ซื้อเป็นรายเดือนหรือรายปีให้เขาลองเบิ่งก่อนนะคะเพราะว่าเด็กน้อย ส่วนมากเขามาลองแล้วเขาก็บ่มักแล้วเขาก็หนีจั่งซี้นะคะถ้าสมัครเป็นรายปีหรือรายเดือน เพิ่นก็เลยแนะนำบอกว่าให้สมัครเป็นแบบ 10เทื่อ เราอยากไปมื้อใดก็ได้จั่งซี้ค่ะเราอยากไปสมมุติว่าเราอยากไปมื้อนี้เราก็ฉีกกระดาษนั้นให้เพิ่นจั่งซี้นะคะมันก็สิมีให้เพิ่น10ใบ กระดาษให้เพิ่น เพิ่นก็สิแต้มหรืออิหยังให้สักอย่างนี่ล่ะค่ะแฟนกันไปถามให้ เพราะว่าเด็กน้อยในวัยนี้ ความคิดจักหน่อยก็เปลี่ยนมันในช่วงที่ฮอร์โมนหรือบางเทื่อเราก็สิมันหรือบ่มันไปจั่งซี้เนาะค่ะเนาะให้เขามาลองเบิ่งก่อนนะถ้า10เทื่อ หรือ ถ้า10เทื่อผ่านไปแล้วเขายังมันหรือคือเขายังก็อยากไปเล่นอยากไปหยังอีกอยู่จั่งซี้ก็ สิสมัครเป็นรายเดือนหรือรายปีให้จั่งซี้นะคะก็ค่อยๆไปค่ะ เขาก็ เลยมาถามเขาอยากได้เป็นรายเดือนเลยค่ะอันนี้ก็เลยแม่พ่อกับแม่ก็เลยมาเว้าว่า อย่าพึ่งเป็นรายเดือนหรือรายปีเพราะว่าต้องลองก่อน เพราะว่าเจ้าของยังบ่เคยลองแบบโดนๆโดนๆนะเทรนนิ่งโดนๆให้ไปลองเบิ่งก่อน10ครั้ง ถ้า10ครั้งไปแล้วยังอยากไปอีกอยู่ก็จั่งค่อยไปจั่งซี้เนาะค่ะจั่งค่อยขยับขึ้นมาอีกเป็นเดือนหรือถ้าเป็นเดือนแล้ว ยังอยากไปยังมันยังอยากนั่นอีกอยู่ ก็จั่งค่อยเป็นปีเพราะว่า เขาอยากลองเครื่องนั่นเครื่องนี้เครื่องนั่นเครื่องนี้บางเทื่อเขาไปแล้วเขาลองเบิดซุอันแล้วมันก็เป็นแบบเด็กน้อยวัยรุ่นเนาะค่ะมันก็เป็นน่าเบื่อหรือ langweilig หรือน่าเบื่อเนาะค่ะนั่นคือ พ่อกับแม่เหตุผลที่ยังบ่ทันได้ให้ลองให้เป็นรายปีหรือรายเดือนให้เขาไปลองเบิ่งก่อนว่าเขาชอบหรือมักอีหลีบ่นะคะเกี่ยวกับ ยิมนาสติกเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะค่ะคันฝากกันเป็นกำลังใจให้คันกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือเป็นกำลังใจให้ครอบครัวค่ะในเด้อค่ะช่องน้อยๆของคันนี่ล่ะค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ